ฮัลโหลฮัลโหล test ประกาศ จากคณะรักษาความเมาบับแห่งชาติ วันนี้จะมาอภิปรายเรื่องการกาฟิวหลังสี่ทุ่ม เนื่องจากมีบุคคลที่เมาบับเรี่ยราดตามท้องถนน ฮัลโหลฮัลโหล ทำให้คณะเราต้องออกกฎเพื่อควบคุมความเมาบับให้คงที่ หากผู้ใดกระทำการใส่แผงต่ำกว่าสองแผงผู้นั้นจะต้องถูกดำเนินตามกฎหมาย มาตราที่หนึ่งร้อยหกสิบสองวงเล็บที่สี่บรรทัดที่สองเริ่มตัวอักษรที่เจ็ด ผู้ใดที่เมาบับเต็มที่กรุณาอย่านั่งชื้นและนั่งวาบตามท้องถนน โปรดกลับไปนอนกระตุกหรือนอนคันในที่พักตามอัธยาศัย จึงเรียนมาเพื่อทราบให้รู้โดยทั่วกันปลอซื้อร้านเฮียดักอย่าลืมนำบัตรมาด้วยมิฉะนั้นเฮียจะไม่ขายให้เด็ดขาด กับผมนายเมาบับสลับเมาเม็ดสะเก็ดเมาเบียร์เพียเมาเหล้าเบาๆโมโปโมโหเมาเชื่อตายอยู่และขอบคุณครับ